ได้เวลาสนุกยามบ่ายแล้วครับ สวัสดีครับ นิวหนวดมาแล้วนะฮะกับสดๆ บทไม่มีครับผมวันนี้นะจะพาไปเที่ยวที่กองถ่ายละครเรื่องกล้าผาเหล็กครับ เพราะว่าพระเอกนางเอกของเรานะฮะคุณบูม กิตตน์ก้องและฮาน่า ลีวิสนะฮะจะบอกว่าเขาเนี่ยได้โชว์ของเยอะมากในละครเรื่องนี้ แต่เยอะขนาดไหนตามไปชมกันเลยครับ แต่เรื่องนี้
เก่งมาก
ทำได้หลายอย่างมากเหมือนกันเหมือนทำอะไรบ้างอะร้องเพลงฉ่อย
ใช่มีร้องเปิดมาก็ร้องเพลงฉ่อยพี่บูม
ทำไมขำอะไรกัน
วันนั้นคือไม่อยากให้พี่บูมไปกองเลยอะถ่ายอยู่แล้วแบบกำลังร้องแล้วหันหน้าไปมองพี่บูมก็คือแบบร้องต่อไม่ได้อะ
แล้วคอมด้วยอ่ะไม่ลงจังหวะเนื้อ
ขนาดพี่เขาตบมือให้แล้วนะ
โอ้ แต่ดีน่ารักดีพอเราได้ทำอะไรในแบบที่เรายังไม่เคยทำอะไรเงี้ย
เออ
ผมว่าเสน่ห์ของมันก็คือแบบเป็นความน่ารักที่เราไม่เคยเห็นอะไรเงี้ยผมก็ดู น่ารักน่ารักแล้วเป็นรูปแบบทอมทอมตบมืออะไรเงี้ยแต่ร้องเก่ง
แสดงว่าเขาร้องเพราะดีร้องดีร้องสนุกสนาน
ดีเลยดี
อ่ะไหนโชว์หน่อยได้ไหมล่ะ
ลืมแล้วจริงๆลืมเนื้อแล้ว
ลืมอะไรพี่เอกอยู่ไหน
ไม่เพราะว่าตอนนั้นอ่ะพี่เอกแบบเหมือนเขา คิดเนื้อมาให้แล้วก็แบบ ไปหาเราที่หน้าเซตเลยเราบอกว่าพี่เอาตรงเนี้ยเออแบบนี้ให้หน่อยแต่ว่าเดี๋ยวพี่ร้องแบบเป็นไกด์ให้นะอะไรเงี้ยแล้วก็มีพี่ตุ้มเม้ง
ร้องเดี๋ยวนั้น
ครับ
ที่เขาแบบเป็นตลกอยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาก็จะพอแบบรู้เรื่องแบบเรื่องเพลงเนี่ยเขาก็แบบจับจังหวะให้ขนาดจับจังหวะให้ฉันยังขึ้นไม่ถูกเลย
ครับ เหรอปล่อยเลยปล่อยเซอร์ปล่อยเบอร์ไปเลย
ใช่
นะฮะแต่ว่าก็เป็นอีกหนึ่งความสามารถของฮาน่าที่จะได้ดูในละครเรื่องนี้
ใช่ใช่
ใช่ครับ
พี่บูมได้ลองไหม
ร้องก็มีตอนฉากที่จับผิว ตอนที่เสียใจตอนนั้น
อันนั้นร้องไห้
ไม่ได้ร้องเราเป็นตำรวจจะไปร้องอะไรเรา
เอาไปเลย
ไม่ได้ร้อง
โอเคร้อนๆเหมือนกันนะ โอเค
ดูไว้นี่ไงโป๊ะป๊อกคนหนึ่งชงคน
ได้ครับ โอเคนะฮะ แล้วร้องไห้เป็นไงบ้าง
โอ้เยอะเรื่องนี้คือจริงๆอย่างที่บูมบอกนะว่าตอนแรกที่รับเล่นละครเรื่องกล้าผาเหล็กเนี่ยเราก็คิดว่ามาแบบ ตำรวจมาเท่สืบสวนตามจับบู๊อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่กลายเป็นว่า
บูนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
มันก็มีความกุ๊กกิ๊ก มีความง้อมีความงอนกัน ช่วงกลางเรื่องไปถึงปลายเรื่องก็มีดราม่าอีก ก็เรียกว่าพลิก character ด้วยเหมือนกันมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เราแบบ คนดูก็อาจจะนึกถึง ลานนาหรือ ได้ขนาดนั้นเหมือนกัน
แบบว่าไปอย่างนั้นเลยนะ
ก็ใช่ผมถึงบอกว่าแบบได้ทำอะไรหลายอย่างมาก
มันมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเยอะไง
ใช่ครับ
แล้วแบบมันก็เลยแบบพลิกไปพลิกมาแบบบางตอนแรกๆที่เราเพิ่งได้บทมาเราก็แบบอ้าวอ่านอ้าวเป็นอย่างนี้เหรออะไรเงี้ยขนาดเรายังแบบงงเลยอะตกใจเหมือนกันอะไรเงี้ย
ใช่ ก็อาจจะเป็นอีกมิติหนึ่งของการเล่นละครบู๊ที่แบบ มันดันมีความดราม่ามีความแบบ ได้เล่นกับอารมณ์เยอะมากขึ้นไม่ใช่แค่บู๊อย่างเดียวใช่ครับ
นะแต่เหมือนกับมันเป็นเหมือนกับไฮไลท์สำคัญของละครพี่เอกเหมือนกันนะเขาจะมีเหตุการณ์มีอะไรที่แบบว่าคาดไม่ถึงอ่ะตั้งแต่หุบพญาเสือแล้ว
ใช่ แล้วพี่เอกขยี้เก่งมากขยี้แบบ
จริงๆ
มิดเลยอะ
สมมติยกตัวอย่างแล้วกันบางฉากก็จะมีฉากที่เราแบบ เหมือนเรายืนยอมรับว่าเรา นั่นแหละคือสิ่งที่ผมต้องทำ แล้วก็ต้องหนักแน่นว่าจะต้องทำให้ได้
อือหือ
พอคัดปุ๊บ โอเคดีแล้วแต่พี่ขออีกแบบหนึ่งขอแบบ คนคนนี้คือคนที่เราสามารถอ่อนแอด้วยได้ กลายเป็นจากที่เรายืนอย่างนี้กลายเป็นเราแบบ
อืม อืมหอบ
แล้วก็ ร้องเลย ซึ่งเราอ่านบทเรายังไม่คิดไปถึงว่ามันสามารถเล่นได้ไปได้ถึงขนาดนั้นอะไรแบบนี้พี่เอกก็จะมีความแบบแปลกใหม่
อืม อุ้ยอันนี้เราเป็นนักแสดงเราก็ต้องไปลุ้นตอนที่ละครออกเหมือนกันว่าเขาจะใช้คัดไหนในแบบในการออกอากาศจริงอะไรอย่างงี้ด้วยป่ะ
ก็ต้องดูว่า feel นั้น เราจะดึงคนดูไปอยู่ใน part ไหนของเราดีถ้ามันแบบว่าจังหวะเฮ้ยต้องเอาต้องสู้อาจจะเป็นใน
เออ
part ที่แบบเข้มแข็งแต่ถ้าแบบ ถ้ามันจะดิ่งแล้วอ้าว มาเสียใจด้วยกันก็มาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมาลองเดากัน
ก็เอาให้สุดเลย นะ สดๆบทไม่มีครับกับพี่เอก รังสิโรจน์ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวคุณไม่ให้ผมตั้งตัวเลย
ไม่ตั้งตัวเลย
อ้าวเหรอ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการทำงานละครเรื่องนี้ครับทำทุกอย่าง
อื
เหมือนเคย นะฮะ
มไม่ได้ยินใครก็พูดมาอีกแล้วเนี่ย
ทุกคนพูดเหมือนกันหมดครับพี่เอกครับพี่เอกกำกับด้วยเป็นนักแสดงด้วยดูเรื่องบทด้วย
นั่นเหรอ จ้า
ตัดต่อด้วย
จ้า
ทำเพลงประกอบละครด้วย
จ้า
นะฮะดูเรื่องแสงมุมภาพเองด้วย
ก็ดูนิดๆหน่อยๆ
ฮะ
นิดๆหน่อยๆครับ
ทำไมต้องทำเยอะขนาดนี้ครับพี่เอกครับ
ก็ เขาเรียกอะไรนะร่างกายมันยังได้อยู่มั้งครับ
ครับ
ไฟมันยังมีอยู่
ฮะ
นะฮะเรายังสนุกอยู่
ครับ
ก็ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยหรอกแต่ว่าพอถึงห้องก็ร่วงเหมือนกัน
ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้ร่วงมาแล้วที่ห้องนะฮะ คือครั้งที่แล้วนะเรตติ้งดีมากคุณผู้ชมกระแสตอบรับดีมาก
ครับ
นะฮะ
ผมจำได้ว่ามีรายการหนึ่งเนี่ยไปช่วยผมโปรโมทไปไกลถึงต่างจังหวัดเลยนะช่วงที่ละครใกล้ on air แล้วก็ละครเรื่องนี้ก็ peak ขึ้นมานะฮะพิธีกรก็อ้าวคนนี้คนเดียวกันเลย
เอาคนเดียวกันคนเดียวกันเลย
คนเดียวกันเลย
คนเดียวกันนี่แหละครับพี่
อ้าวนี่ตกลงเป็นรายการนั่นเหรอเนี่ย
รายการนั้นนี่แหละฮะพี่อย่าเพิ่งนะฮะพี่จะไล่ออกจากกองมาฮะจะได้ตั้งตัวถูก
อ้าวโอ้โห
ปูมาเหมือนก็แบบมันเป็นเรื่องไม่ดีอ่ะแต่มันโอเคใช่ไหมครับพี่
ดีดิคุณทำให้เรตติ้งละครของช่อง7เราเนี่ยมัน โอ้โหโด่งดังมากเลย
ไม่จริงไม่จริงพอพี่เอกเอาจริงๆนะละครเรื่องนั้นถึงแบบ
พอบอกสดๆจะมาเนี่ยผมเตรียมตัวเลย
เหรอฮะไหนครับพรมแดงฮะไม่เห็นได้ปูเลยฮะ
นะฮะ
พูดถึงพระนางหน่อยครับผมอย่างบูม กิตตน์ก้องและฮาน่า ลีวิสเป็นยังไงบ้างครับ
เกินความคาดหมายสำหรับผมนะยังไม่เคยร่วมงานกับทั้งสองท่านฮะน้องบูมแล้วก็น้องฮาน่าแต่บอกได้เลยว่ามันเกินกว่าที่เราตั้งใจเอาไว้มากน้องบูมเป็นคนที่มีวินัยสูงมากและที่สำคัญคือทำให้เราเซอร์ไพรส์ก็คือว่าเป็นพระเอกที่ ไม่มีอะไรที่เป็นเรื่องเยอะเลยอ่ะ
แต่เขาติดตลกนะพี่เอกเขาบูเขาเบอร์ได้เหรอเนี่ย
คือ ฮะ ตลกเนี่ยผมว่าไม่เท่าไหร่แกล้งเนี่ยเยอะ
รับแกล้งทุกคนเลยอ่ะ
ติดแกล้งนี่แหละหนักมากนะฮะ
ฮะ
เขามีความเป็นยิ่งกว่าพระเอกใช้คำนี้ดีกว่า
ฮะ
รอได้เหนื่อยได้ร้อนได้เจ็บได้
ครับ
ไม่มีปัญหาสำหรับบูมสังเกตง่ายๆเราเขาต่อยเสร็จเนี่ยถ้าเกิดคนทั่วไปต่อยก็ สองสมาธิ
เหนื่อยละ
เขานิ่ง ไม่รู้เขาเหนื่อยจริงหรือไม่จริงนะแต่เขาต่อยเสร็จเขานิ่ง
เขาแอปเก่งแล้วฮะ
เขา คุมความเป็นพระเอกของเขาได้โอ้สุดยอด
นักเลงเก่า
นักเลงเก่านะ
พี่เอกคุณบูมนักเลงเก่า
ส่วน
คุณฮาน่า
ส่วนฮาน่าก็เขาได้ชื่อว่าเป็นราชินีนักบูอยู่แล้ว
จริง
แต่ที่เซอร์ไพรส์ก็คือว่า inner ในการแสดงเรื่อง part ของตลก เรื่องอารมณ์ต่างๆนี่ไม่น่าเชื่อว่าเราจะได้จากฮาน่า
ครับ
น้องทำให้เราเซอร์ไพรส์มากผมเชื่อว่า comedy เนี่ยเล่นยาก แต่น้องก็ทำได้น่าจะเป็นเรื่องแรกๆของฮาน่าด้วย
ครับ แต่เรื่องนี้ที่สำคัญนะใครที่ถึงการแสดงพี่เอก
ครับ
รังสิโรจน์สมหวังแล้วนะฮะได้ดูเต็มๆแน่นอน
ครับ อ๋อเหรอ ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขอบคุณมากที่ตัดสินใจที่จะเล่นเอง
<laughs> ก็มีแฟนๆนี่แหละฮะถามถึงขึ้นมาว่ารอดูอยู่เห็นเล่นไหมคิดถึงการแสดงที่สำคัญที่บ้านผมก็รอดูด้วย
ครับ
พ่อก็อยากจะดูละครเราด้วยอะไรเงี้ยฮะ
ครับ
แล้วบทมันเหมาะสมที่จะเล่นก็จะมีข้อแม้ว่าถ้ามันไม่ได้หนักจนเกินไปก็เล่นไหว หน้าที่ที่เรารับผิดชอบอยู่เดี๋ยวมัน จะทำได้ไม่เต็มที่
ฮะ
ถ้าบทไม่มากนะก็ไหว
อยากให้พี่เอกฝากละครเรื่องนี้กับคุณผู้ชมหน่อยครับผม
ก็หนึ่งก็ต้องขอบคุณแฟนๆช่อง 7 HD นะครับผมที่ดูละครที่ผมทำมาตั้งแต่หุบพญาเสือตอนนี้เรื่องล่าสุดคือกล้าผาเหล็กรับรองว่าแฟนๆช่อง7จะต้องได้เห็นนะฮะความมันความระห่ำของนักแสดงช่อง7ทุกท่านที่ใส่พลังกันเต็มที่ยังมีความมันต่อเนื่องนะครับผมติดตามชมกล้าผาเหล็กครับ
เจอกันได้ทางช่อง 7 HD ครับวันนี้ขอบคุณพี่เอกครับผมขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ